ขอให้จบไปได้ทำงานดีๆครับ
คือแต่ละคนก็สั้นทุกคนเลยนะครับโอเคครับ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะให้พวกเรานะครับได้รับฟังโอวาทจาก ถือว่าเป็นพ่อพวกเรานะครับถ้าไม่มีท่านคงไม่มี พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้สถาบันแห่งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์บุญชอบได้กล่าวให้โอวาทกับลูกๆนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง นะ มาฟัง รุ่นน้องข่าวแล้วเนี่ยสั้นๆนะ คือเราเป็นนักเรียนช่างกลเนี่ยครูบอกให้นิดหนึ่งว่าการพูดไม่เนี่ยไม่คือเรื่องง่ายนะ เป็นเรื่องยากมาก นะ ครูเอง <coughs> จบไปแล้วเนี่ย ก็พูดไม่เป็นและไม่กล้าพูด นะไม่กล้าพูด เคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วมั้งว่าครูพูด ไม่ครั้งแรกครูพูดยังไง นะ พูดด้วยความตกใจ นะตกใจมันพูดได้ยาวเลย นะถ้าไปตกใจคงพูดไม่ได้ยาว นะเพราะฉะนั้น คนจะพูดไม่ได้เก่งเนี่ยครูบอกให้ว่า ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆและเราจะพูดไม่ได้ นะเพราะเราจะมีเรื่องพูดอยู่ตลอด อย่างครูเนี่ยพูดมาตลอดห้าสิบปี พูดกับลูกศิษย์พูดกับนักเรียนพูดกับครู พูดกับพ่อแม่ผู้ปกครอง นะ ที่พูดได้เพราะว่าครูมีประสบการณ์หาประสบการณ์ กับ เอาสิ่งที่ใช้ชีวิตประจำวันมาพูด นะเพราะนั้นก็อยากจะฝากพวกเรา นะเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วกับรุ่นพี่ที่จบ นะเพราะนั้นรุ่นน้อง ก็ขอให้ดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง นะอย่างที่ นะที่อาจารย์เขารายงานมา ที่ไลฟ์สดไปให้ มีรุ่นพี่ก็แชร์ออกมาว่า สอนรุ่นน้อง นั่นแหละคือสิ่งที่พี่ที่ถูกต้อง นะ มีอะไรสอนกันมีอะไรบอกกัน คนเรานั้นถ้าเป็นเพื่อนกัน รักกันจริงเนี่ยต้องเตือนกันได้ต้องด่ากันได้ต้องพูดกันได้ นะและสิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับนักเรียนช่างกล คือต้องกล้าพูดความจริง ถ้าเธอพูดความจริงทุกอย่างจบ นะถ้าไม่พูดความจริงไม่จบ นะอย่าง โควิด สิบเก้า นะปู่ย่าไม่ยอม พูดความจริง นั่นแหละวุ่นวายไปทั้งกรุงเทพ นะเพราะนั้นเนี่ย ครูถึงบอกว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ขอให้ทุกคนกล้าพูดความจริง นะแล้วเราจะอยู่ อย่างมีความสุข นะเพราะนั้นก็ ขอให้ปวสปีหนึ่ง ดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง นะวันนี้รุ่นพี่เขาจะจากพวกเรา นะก็ขอให้เขาไป ไปดี นะ จะให้ไปสู่สุคติก็ไม่ได้เนาะ นะ ขอให้พวกเราไป ให้สุดไปให้ไกลไปให้ถึง นะไปให้ได้ นะในสิ่งที่เราฝัน ในสิ่งที่เราคิด นะ เพราะนั้นขอให้พวกเราได้ตระหนักแต่อย่าลืมที่ครูบอก คิดถึงองค์พ่อ พระวิษณุกรรมคิดถึงโรงเรียนชื่อเสียงโรงเรียน ที่ครูสร้างมาให้พวกเราสี่สิบกว่าปี นะเพราะนั้นก็ขอฝากพวกเราให้พวกเรารักสามัคคี นะกันมากๆนะให้พวกเราอยู่อย่าง มีความสุข นะวันนี้ครูบาอาจารย์เขาพร้อมแล้วที่จะส่ง พวกเรา นะที่จะ อวยพร อำนวยพรให้กับพวกเราขอให้พวกเราก็ อย่างที่ครูบอกนะมีความสุขความเจริญทุกคน นะสวัสดี
ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ชอบครับ นักเรียนครับ เราเห็น ฉากใช่ไหมครับ ลองอ่านดังๆให้ฟังหน่อยครับ อ่านให้ท่านอาจารย์ฟังครับ หนึ่ง สอง สาม ดังๆครับ ครับผมสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ฝากให้พวกเรานะครับ ปวสหนึ่งครับแถวแรกนะครับยืนขึ้นครับ พอรุ่นพี่เดินผ่านพวกเรานะครับพวกเราแตะมือรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่แต่ละแถว ให้พวกเรานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเป็นแถวๆไปนะครับแถวที่หนึ่งนะครับ พออาจารย์บอกปุ๊บยืนขึ้นมาวงกลมจะมีวงกลมนะครับยืนตรงแล้วก็ขอบคุณดังๆท่านอาจารย์นะครับแล้วสายหันนะครับเดินแตะมือกันไปนะครับ แถวหนึ่งครับยืนครับ เดินหน้าเลยครับ วงกลมครับ เป็นแถวนะครับเหมือนเดิมตรงๆครับ พร้อมกันครับตรงตรงเส้นครับตรงเส้นก็ได้ตรงเส้นครับ ครับโอเค ให้ตรงนะครับให้ตรงให้ตรง หนึ่งสองสามขอบคุณครับ เชิญครับเชิญครับ ตรงเส้นนะครับเส้นที่สองครับผมเส้นนี้นะครับ เส้นพร้อมกันชำเลืองเสียงดังๆครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ เชิญครับ ดูเส้นครับดูเส้นครับ เชิญครับ เดี๋ยวพวกเรารอเพื่อนไปก่อนนะครับ ดังๆเลยครับเรียน รอเพื่อนก่อนครับ รอเพื่อนก่อน สักครู่สักครู่
บ่ได้ดอกครับเมื่อคนมันยังผ่าน
ให้ดังกว่าแถวนะครับ สิครับ ครับผมเชิญครับเชิญครับ ครับ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งเรา ท่านเชิญ ท่านนะครับ มาที่หนึ่งที่เราขยับมาใกล้ๆอาจารย์ครับมาใกล้ๆอาจารย์ชอบครับ เราอาจจะเริ่ม เราอาจจะเริ่ม เพราะว่า ต้องดีนะครับ โอ้ยถ่ายดูเลย